โอ้ลูกผู้ชาย ดูหน้าตามีแต่แผล เนื้อตัวนี้มีแต่รอยแผล ลูกผู้ชาย โอ้ย ฮะ มันเป็นยังไง หืม ผู้หญิงคนเดียวนี่แย่งกันได้เนื้อตัวเจ็บขนาดนี้เชียวเหรอ หืม ดู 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 มีแต่แผล โอ้โห แม่ แต่ละเดือนแต่ละปีนี่ฝ่าจะผ่านพ้นไปได้เนาะ หืม นี่ลูกผู้ชายเลยเนี่ยฮะ ดูหน้าตามีแต่รอยแผล ฝ่าจะได้สาวมาครอบครอง หืม นู่นก็อีกตัวหนึ่ง นั่นแม่ลูกอ่อนนั่นน่ะ แม่ลูกอ่อน เออ แม่ลูกอ่อน ฮะ แม่ลูกอ่อน โอ้ย น่าสงสารจริงๆเลยดูเนื้อตัว มีแต่แผล ดู แผลทั้งเพ หืม นี่แหละ มันไม่มีเจ้าของอ่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติของพวกเขา เขาอยู่อย่างนี้ เมื่อกี้นี้เห็นมีอยู่สามตัวเฝ้าสาว หายไปไหนแล้ว สีดำก็ไปแล้ว อืม ไหนอะผู้สาวไปไหนอะหืม สาวไปไหนลูกหืม สาวไปไหน อืม